ต่อไปก็มาดูเล่มที่สองกันนะคะ เล่มที่สองนะคะ เป็นเล่มนี้เลย คัดไทยนะคะ ที่มีกระต่ายอยู่ด้านหน้านะคะสองตัว เล่มนี้เป็นเล่มใหม่เลยนะคะ เด็กๆยังไม่ได้เคยทำกันนะคะ เล่มใหม่ในนี้ง่ายง่ายมากๆนะคะ เด็กๆแค่จับดินสอแล้วก็เอามาขีดตามลูกศรเลย จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะง่ายเหมือนที่ครูไก่บอกหรือเปล่า เปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หน้าที่หนึ่งก็เจอเลยนะคะ หน้านี้เอง หน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะลากเส้นตามรอยประนะคะเขาจะมีรอยประมาให้ แล้วให้เด็กๆนะลากขึ้นไปตามลูกศรนะคะ ลูกศรก็คือจุดแหลมๆสีดำแบบนี้นะคะ ที่แหลมๆของมันน่ะ ชี้ขึ้นไปข้างบนฟ้าเลย เด็กๆนะคะ ก็จะต้องเอาดินสอ แล้วก็มาเขียนขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป จนครบหมดทั้งสี่บรรทัดนี้ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ แค่เอาดินสอมาจิ้มแล้วก็เขียนขึ้นไป แต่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 เด็กๆจะต้องเขียนให้ตรงเส้นด้วยนะคะ ดูชัดๆนะคะ มันจะมีเส้นประนะคะ เด็กๆเขียนตามเส้นประได้เลย อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือลูกศรชี้ลงไปอยู่ล่างเลยนะคะ คือใต้ดินนั่นเองเลยนะคะ เด็กๆก็ง่ายมากเลย จับดินสอปุ๊บ มาเลยค่ะ เอามาจิ้มอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากลงหนึ่ง สอง สาม สี่ จนไปถึงด้านล่างตรงนี้นะคะ หมดเลย เด็กๆก็เสร็จไปแล้วหนึ่งหน้า แต่ ยังมีอีกหนึ่งหน้านะคะ เปิดต่อไปเลยค่ะอ้อเด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีด้วยนะ เพราะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เปิดไปหน้าที่สองเลยค่ะ อุ้ย ลูกศรมันไม่ได้อยู่ข้างบน มันไม่ได้อยู่ข้างล่างเลยอะทำยังไงนะ ลูกศรมันไปข้างๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เอาดินสอไปจิ้มไว้นะคะ แล้วก็ลากตามเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับดาวตกฟุ้งลงไปเลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ ข้างบนก็เลยเด็กๆขีดลงนะคะ พอมาดูข้างล่างนะคะ อุ้ย มีนกกำลังไล่คนอยู่นี่ เด็กๆเขียนเหมือนกับวิ่งขึ้นบันไดเลยนะคะ เด็กๆก็จับดินสอแล้วก็ขึ้นลงไป ขึ้นไป ขึ้นไปนะคะ ต้องเอาตามลูกศรด้วยนะ ลูกศรสีดำๆก็ชี้ขึ้นบน เด็กๆก็ต้องเขียนขึ้นบน แต่ถ้าลูกศรชี้ลงมาข้างล่าง เด็กๆก็ชี้ลงมาข้างล่างตามลูกศรเลยนะคะ ทำได้กันไหมเนี่ย ทำได้แน่เลยครูไก่บอกว่าเด็กๆต้องทำได้แน่เลย ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ ใครที่มีดาวเยอะที่สุด ครูไก่กับครูแม่นะคะ จะมีรางวัลไปให้ด้วยนะ แต่ต้องทำสวยๆนะคะ เอาดาวมาด้วย ต้องเยอะๆเลยนะ ในหนังสือของใครนะคะ ปั๊มดาวได้เยอะที่สุด คนนั้นจะมีรางวัลใหญ่ด้วยนะ โอเคไหมคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวครูไกด์จะเอางานไปส่งนะคะ และเด็กๆคนไหนที่ยังทำงานไม่เสร็จรีบเลยนะ เดี๋ยวไม่มีงานมาส่งคุณครู โอเคไหม โอเคนะคะ แค่นี้เลย เสร็จแล้วก็ปิดหนังสือ สองเล่มเสร็จแล้วพร้อมส่งคุณครูนะคะ โอเค ทำให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆนะ บ๊ายบาย